มาเป็นกำลังใจน้องหล่อ นะครับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆผม ทักทายกันยามเที่ยงเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดี อ่อน อ่อนก็มีน้อยนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ยามเที่ยงนะครับผมสวัสดียามเที่ยงกับน้องรอนะครับผมวันนี้ก็แดดร้อนนะ แดดร้อนกันเดินมาหาคลิปส่งคุณ AI นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมน้องหล่อก็ เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับโอ้โหท้องฟ้านะครับผมดูท้องฟ้านะครับผม ขอบคุณมากๆครับท้องฟ้า ถ้าเป็นสาวๆก็อยู่ประมาณอายุ30นะ <laughs> อายุ20-30นี่แหละครับผมเพราะว่า น่าจะนั่นนะ ไอ้ อ่อน อ่อนก็มีน้อยนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็มีเคลียร์นี่ครับผม ฟักทอง ก็เห็นไหมครับผมลูกฟักทองครับผมเคยเห็นไหมนี่ลูกฟักทองครับผม ครับเรียกออกลูกเหลืองๆแบบนี้นะครับผม ออกลูกเหลืองๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลัง ถ้าเป็นสาวๆก็อยู่ประมาณอายุ30นะ <laughs> อายุ20-30นี่แหละครับผมเพราะว่า น่าจะนั่นนะไว้ให้เราได้ สูดอากาศ หวานนะครับหวานเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ข้างในมีเม็ดไว้ให้เราได้ สูดอากาศ หวานนะครับหวานเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ข้างในมีเม็ดไว้ให้เราได้ สูดอากาศ หวานนะครับหวานเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ข้างในมีเม็ดก่อนนะครับสวัสดีครับผม ก็มีเคลียร์นี่ครับผม ฟักทอง ก็เห็นไหมครับผมลูกฟักทองครับผมเคยเห็นไหมนี่ลูกฟักทองครับผม ครับเรียกมากครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผม ก็ทักทายกันไปเนาะ เดินมาหาผักนะครับผม ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับผักเนาะไว้ให้เราได้ สูดอากาศ หวานนะครับหวานเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ข้างในมีเม็ดก็มีเคลียร์นี่ครับผม ฟักทอง ก็เห็นไหมครับผมลูกฟักทองครับผมเคยเห็นไหมนี่ลูกฟักทองครับผม ครับเรียก จะมาหาคลิปส่งคุณ AI นะครับผมจะมาหาเก็บผัก ไปลวกจิ้มสักหน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้น่าจะพอกินได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อันนี้ก็ตำนินครับผมตำนินนะ อันนี้ก็ ไว้ให้เราได้ สูดอากาศ หวานนะครับหวานเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ข้างในมีเม็ด มาหาคลิป ส่งคุณ AI นะครับส่งคุณ AI นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อันนี้กระถินก็แก่ออกลูกเหลืองๆแบบนี้นะครับผม ออกลูกเหลืองๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณทุกกำลังเมล็ดแบบนี้นะกินได้นะครับผมหวานครับ หวานครับหวานหวาน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ถ้าเป็นสาวๆก็อยู่ประมาณอายุ30นะ <laughs> อายุ20 30นี่แหละครับผมเพราะว่า น่าจะนั่นนะ เรียกว่าชีวิตชอบผักครับผมต้องหาผักไปกินนะครับผม ผักอะไรที่เรากินได้เนาะ เมล็ดแบบนี้นะกินได้นะครับผมหวานครับ หวานครับหวานหวาน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ยามเที่ยงนะครับผมสวัสดียามเที่ยงกับน้องรอนะครับผมวันนี้ก็แดดร้อนนะ แดดร้อนกันเดินมาหาคลิปส่งคุณ AI นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมน้องหล่อก็ เรียกว่าชีวิตชอบผักครับผมต้องหาผักไปกินนะครับผม ผักอะไรที่เรากินได้เนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม จะมาหาคลิปส่งคุณ AI นะครับผมจะมาหาเก็บผัก ไปลวกจิ้มสักหน่อยนะครับขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้น่าจะพอกินได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อันนี้ก็ตำนินครับผมตำนินนะ อันนี้ก็ น่าจะพอกินได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อันนี้ก็ตำนินครับผมตำนินนะ อันนี้ก็ เมล็ดแบบนี้นะกินได้นะครับผมหวานครับ หวานครับหวานหวาน ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะก็มีเคลียร์นี่ครับผม ฟักทอง ก็เห็นไหมครับผมลูกฟักทองครับผมเคยเห็นไหมนี่ลูกฟักทองครับผม ครับเรียก ถ้าเป็นสาวๆก็อยู่ประมาณอายุ30นะ <laughs> อายุ20 30นี่แหละครับผมเพราะว่า น่าจะนั่นนะ มาเป็นกำลังใจน้องหล่อ นะครับผมมา เนี่ยครับผมบรรยากาศ ป่านะครับผมป่า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะป่าที่เหลือนะครับผม ภาษาอีสานก็เรียกว่าเงาะป่าครับผมเงาะป่านะครับผมขอบคุณมากๆครับทานได้นะครับตอนนี้นะครับผมสุกแล้วนะครับสุกแล้วเนาะสุกแล้วก็เอาครับ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมมา เนี่ยครับผมบรรยากาศ ป่านะครับผมป่า ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะป่าที่เหลือนะครับผม น่าจะพอกินได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อันนี้ก็ตำนินครับผมตำนินนะ อันนี้ก็ มาเป็นกำลังใจน้องหล่อ ถ้าเป็นสาวๆก็อยู่ประมาณอายุ30นะ <laughs> อายุ20 30นี่แหละครับผมเพราะว่า น่าจะนั่นนะ มาเป็นกำลังใจน้องหล่อ เอออ่อน อ่อนก็มีน้อยนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับโอ้โหท้องฟ้านะครับผมดูท้องฟ้านะครับผม ขอบคุณมากๆครับท้องฟ้า เอออ่อน อ่อนก็มีน้อยนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็มีเคลียร์นี่ครับผม ฟักทอง เคยเห็นไหมครับผมลูกฟักทองครับผมเคยเห็นไหมนี่ลูกฟักทองครับผม ครับเรียกครับผม ทักทายกันยามเที่ยงเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดี เอออ่อน อ่อนก็มีน้อยนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม นี่ว่าชีวิตชอบผักครับผมต้องหาผักกินนะครับผม ผักอะไรที่เรากินได้เนาะ ก็มีเคลียร์นี่ครับผม ฟักทอง เคยเห็นไหมครับผมลูกฟักทองครับผมเคยเห็นไหมนี่ลูกฟักทองครับผม ครับเรียก เอออ่อน อ่อนก็มีน้อยนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มาเป็นกำลังใจน้องหล่อ ขอบคุณมากๆเลยนะครับมาดูบรรยากาศนะครับมาดูบรรยากาศยามเที่ยงเนาะ ยามแดดร้อนนะครับผม ความพยายามนะความพยายามนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับโอ้โหท้องฟ้านะครับผมดูท้องฟ้านะครับผม ขอบคุณมากๆครับท้องฟ้า ภาษาอีสานเขาเรียกว่าเงาะป่าครับผมเงาะป่านะครับผมขอบคุณมากๆครับทานได้นะครับตอนนี้นะครับผมสุกแล้วนะครับสุกแล้วเนาะสุกแล้วก็น่าจะพอกินได้นะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ อันนี้ก็ตำนินครับผมตำนินนะ อันนี้ก็ อ่อน อ่อนก็มีน้อยนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก่อนนะครับสวัสดีครับผม อีกแล้วนะครับผม ไม่ค่อยได้เดินมานะครับไม่ค่อยได้เดินมาครับแก่อีกแล้วครับผม แก่แล้วนะครับผม กระถินก็แก่แล้วแก่แล้วเนาะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาชมคลิปให้นะครับผมดูคลิปน้องหล่อให้จบบ้างนะขอบคุณมากๆครับ ถ้าเป็นสาวๆก็อยู่ประมาณอายุ30นะ <laughs> อายุ20 30นี่แหละครับผมเพราะว่า น่าจะนั่นนะ มาเป็นกำลังใจน้องหล่อ เป็นกำลังใจให้กันไปนะครับโอ้โหท้องฟ้านะครับผมดูท้องฟ้านะครับผม ขอบคุณมากๆครับท้องฟ้า ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มากครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผม ก็ทักทายกันไปเนาะ เดินมาหาผักนะครับผม ไม่รู้จะมี